เหล่าพี่จ๋าสงกรานต์นี้นะคะ คงไม่ค่อยได้เห็นลูกเพ่มะลิออกงานอีเวนต์สักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคุณแม่โบเนี่ยนะคะ
อ้าวทำไมครับ
จะพาไปเที่ยวยกครอบครัวเลยค่ะ
วันหยุดยาวช่วงสงกรานต์นี้แม่โบแวนด้าประกาศชัดงดรับงาน เพราะจะยกครอบครัวทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย และลูกทั้งสองคนน้องมะลิ และลูกชายคนโตออโต้ไปเที่ยวพักผ่อนกันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการเที่ยวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งแรก แม้จะยังไม่ได้เลือกว่าจะไปแอ่วเหนือหรือล่องใต้ดี แต่ที่แน่ๆทริปนี้แม่โบใจป้ำควักกระเป๋าออกเงินให้ทั้งครอบครัวได้เที่ยวทั้งทริปเลยล่ะค่ะ
ทุกวันนี้ คือหลายอย่างมันผ่านมาในชีวิตอะทุกวันนี้แต่จากแต่ก่อนที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรอยากให้ตัวเราก่อนอะไรเงี้ยจนวันนี้เรารู้สึกว่าทำอะไรก็ได้แล้วให้คนในครอบครัวมีความสุขแล้วอยู่กันแบบมีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอแล้วชีวิตโบไม่ค่อยได้ใช้อะไรอะค่ะเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมากมายอะไรเงี้ยแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีความสุขกับการเก็บให้คนนู้นคนนี้คนนั้นเก็บให้มะลิให้ออโต้ให้พ่อแม่ทั้งสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ย